สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ GHM Gamer นะวันนี้ก็จะมาเล่น นารูโตะนะครับสปูเดนนะครับ ภาคสองนะครับผมถึงฉากที่สู้กับเพนนะครับผมนารูโตะ โอเคมา มึงเจอกู มาสิมาโอ้โหโดนละหลบหลบ พลังลมกิ้งลุบลุบมาตีลังกามามาโอ้โหมึงป่าเฮียป่าคืนเนี่ยครับเอาสิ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  เอาสิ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 มาใส่กันมาใส่กันโอ้โหเป็นไงล่ะชาร์จแป๊บนึงครับโอ้ยอย่าเพิ่งหนีลูกพี่เพนเพนใจเย็นอุ้ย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 หมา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 สามตัวหนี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 ลุกลุกลุกเก็บเก็บชาร์จพุ่ง ป้องกัน ใครทักมาวะ เดี๋ยวเข้าใจไม่โดนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นชาร์จแป๊บนึงเอากบไปแดกมา เออเออเออเอาโอ้เจ็บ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  กูจิ้งจก อ่าสักพักนะครับผม มาได้ได้พี่เพนพี่เพนมามามา มา แม่งโกงอ่ะไม่เอากบไปแดกไม่โดนอีกมึงโดนมึงโดนเอาคืนมากูขอสักทีมึงเก่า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 เออเออเป็นไงเป็นไง บากระจายดาวฟูมะเออจัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มอุ้ยอุ้ยอยู่หลังมาไงวะอุ้ยมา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  อืมสองคู่ครับกระสุนวงจักรนะฮะช้าแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นพี่มาปาไป มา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  กระสุนวงจักร ได้มึงมาอีกรอบก็ไปไอ้เหี้ยปูปูปูใจเย็นใจเย็นใจเย็นอือหือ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 มาเร็วจังวะมามาเร็วจังมาเร็วจัง มาอีกรอบมาไม่โดนอีกอะไรวะมาเดี๋ยวนึงขอชาร์จแป๊บนึง จะกลับมาเอาแล้วมาใส่ท่าละ โกงว่ะไอ้เหี้ยมามึงมาลุมกูเลยมากูไม่กลัวกูไม่หวั่นเว้ย คือข้างๆป้องกันได้เป็นไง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 สวนกลับเอ็กซ์เรียมโอ้โหมาแล้วตีลังกาเตะแม่งเลยปากแหกล่างโอ้ย ต่อยไม่โดนอีกโดนเต็มเต็มเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอืมกลิ้งกลิ้งไปนู่นแล้วเพื่อนมึงอะ คาถาเชิญเหรอมา โอ้โหลูกหมาสามตัวนะผมไม่ใช่นี่หว่าแรดมา โอ้โหมากูก็มีลูกลูกกบสามตัว โอ้ เออสามดาวไปแดก อืม เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึงเสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะครับผมโอเครอกดอย่างเดียวพอมาเพนมึงมาอือหือ ไปแล้วลูกกบกู ได้เพน ไอ้พวกไอ้พวกไอ้อะไรนะแสงอุสาอุ้ยฮินาตะฉัน นารูโตะโอ้ฮินาตะ มาสิมาสิ สามริมโอ แยกกับพลังนะผมมามึงมา แล้วก็ใจฟูมะเอ้ยแล้วก็ใจวงจักรนะผมไปแล้ว ไม่โดนเพนนะหลบได้อ้าวข้างๆนี่มึงโดนเพื่อนแม่งโดน เอาเอาสิฮะบอสแล้วนะครับด่านนี้ถือว่ายากทีเดียวนะผมเล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย มา หมดเซียนหายแล้วนะฮะ อุ๊ยชิบหายแล้ว เฮ้ยมีดพ่อปั๊บ ใครมารับแทนวะกูว่าฮินาตะแน่เลยฮินาตะกู ฮินาตะกู ฮินาตะกู ไอ้เหี้ยเพน ไอ้เหี้ยเพน ทำไมมึงทำกับฮินาตะกูได้วะ มึง มึง สัตว์เสียงไม่ตรงกับภาพซะด้วย อัดแล้วมันเสียงไม่ตรงกับภาพตลอดนะครับผมขอโทษที มึงมาเหี้ยก้าวหางมาแล้วมึงโดนโดน เอาละครับเป็นระเบิดปรมาณูไดนาไมต์นะฮะก็เป็นโกโก้คันนะผมโกโก้คันสีแดงซะด้วย <laughs> พลังก้าวหางเคยเห็นเปล่านี่ มีกระโหลกนะเว้ยเขาเรียกว่ากระดูกอะไรเงี้ยเออ มาสิมึงมาสิมึงเจอคำรามเว้ยเออมา ได้ ได้ มากูพุ่งละเป็นไงล่ะมึงนี่เจอสวนสวนนี่นี่นี่ มาซ้ำอีกรอบครับรับซ้ำอีกรอบยิงยิง มันยิงได้ด้วยว่ะโดดยิงยิงอ้าวไอ้เหี้ยติดหินโอ้โหโลโคตรเยอะเลยแม่งตีโคตรแรงเลยโอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยกูกดผิดเถอะไปยิงแม่งลงมามึงลงมามึงลงมา มึงลงมาเอาสิเอาสิตบสิตบสิได้ของฮิตนะครับผมมันจะเป็นโล่กำบังของไอ้เพนอ่ะเออเรื่อยๆครับเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆครับ ให้มันเนี่ยมันมันจะโดนโล่กำบังไอ้ก้อนหินเนี่ยแม่งน่ารำคาญมากยิง เอาสิมึงมามึงมาสิมึงมาสิ มึงมาสิตีลังกาพุ่งอ่ะเออเจอนารูโตะนี่นี่อย่าให้ก้าวหางโมโหแล้วเว้ยเออยิงยิงเอ้ยกดผิดอีกแล้วผมมันจะต้องให้เข้าไปใกล้ๆแล้วกดโอนะฮะ นี่กดแล้วมึงโดนโดนรัวเป็นชุดเตะตีลังกากลางอากาศครับยิงซ้ำสิเออเออเดี๋ยวก่อนนะฮะเขายิงซ้ำ เรามาชาร์จกัน เห็นไหมมันจะชาร์จแล้วเป็นโล่เอาละยิงเรายิงครับเรายิงกันเรายิงครับ โดดยิงครับถึงจะเท่โอ้เป็นไงมึงโอ้ก้อนหินเยอะจังวะ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆครับผม เอาโหหินหินหินโอ้โหโอ้โหหิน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  เอาแล้วมึงเอาแล้วมึงยิงยิงดิยิงดิ ยิงดิยิงดิ ยิงดิโอ้โหยิงดิยิงดิ ยิงดิยิงไปเรื่อยๆอ่ะยิงไปเรื่อยๆไม่สนอ่ะเออ ยิงอ่ะโอ้โหหินยักษ์ยิงยิงเดี๋ยวดิกูจะให้เหลือหินเล็กๆเลยโอ้ยหลบอืมไม่หลบเนี่ยป้องกันเอากลับไปเป็นไงละมึง มา มา มึงเพนเหรอมึงเพนเจอตบสองฮิตเป็นไงละมึงพุ่งอย่างกระดิจิตอลมาขอซ้ำอีกทีไหมทำทำไม่โดนอีกโดนด้วยเป็นไงละมึงมามามาขอโล่ยิงทีอ่ะมันเป็นโล่พลังลมนะครับผมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมาจะชาร์จละถอยมาก่อนยิงมึงช้าไปไหนช้าไปไหนยิงเอาสิเอาสิเอาสิยิงโดนยิงก็เป็นสเต็ปใหม่นะของยิงหยอกเก้าหางนะหมาหินยังไปเลยโอ้ยแม่งลอยไปด้วยอะไรมึงเนี่ยเพนมึงไปไหนนี่ มันจะทำพุ่งข้าวสาลีเป็นโกโก้คันโอมาแล้วโกโก้คันมาแล้วบินมาหากูแล้วไอ้ชิบหายโดนต้องยิงกันไปครับยิงสวนมันจะได้ไม่โดนเรานะฮะ ถ้าเกิดอยู่เฉยโดนแน่นอนเลื่อนรถเยอะด้วยเอาสิเพนเอาสิเพนมึงเอากับกูดิเออเอาดิเอาดิเป็นไงมึงเออ เออเอาสิเอาสิ พ่นพลังอ่ะพ่นขี้ปากอ่ะเออมาดิ พ่นเรื่อยๆอ่ะความสุขอ่ะเอาพลังลงมาละเออเชี่ยเชี่ยเชี่ยหิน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 ใจเย็นดิพี่เพนเออ มึงจะตัดหินไปไหนโอ้โหหินยักษ์ไอ้เหี้ยมึงเอามาจากไหนเยอะแยะ เอาดิยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆความสุขอ่ะฟ้าไม่ฟ้ามันเริ่มมืดว่ามันเสกหินมาเรื่อยๆเหรอ กลัวแม่งเอามาทำอะไรผมเนี่ยเลยหินยักษ์ยักษ์อ่ะ กลัวแม่งเอามาประกบกูแน่เลยชิบหายจำได้โอ้ดิเหี้ยนี่ไงลูกเอาชิบหายแล้วไงโอ้ยเกือบโดนเกือบโดนโอ้ยหลบหลบหลบ โอ้ไดนาไมต์อุ้ยหลบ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 เออมันตีลังกาช้าอย่างวะเออหลบหลบยิงยิง หลบแล้วต้องสวนไปด้วยนะหลบหลบยิงครับหลบยิงโอ้ยเหี้ยร้อนร้อนหลบยิงครับหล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 บยิง เอาไงละมึงเอาไงละมึงกระโดดดิครับกระโดดดิครับยิง ยิงสองก็หลบครับยิงอ๋ออีกสามทีเออแหละเอาไปมึงไปไหนอีกอะหายเฮียรออยู่กลางอากาศนู่นนั่นแหละตกลงมาเลย มาขออีกทีไหม มา ส่วนมากจะเข้า cutscene แล้วโอเคมาเตรียมกดนะเตรียมกด ไอ้เหี้ยหินลอยได้ เหลืออีกดาวหนึ่งก็จะจบ cutscene นี้แล้วจะฆ่าเพนได้นะฮะ โอเคพักหนึ่งครับสักพักหนึ่ง ปรากฏเป็นโกโก้คันอันมหามหาอะไรนะโอ้ยเหี้ยตายละ โดนดึงนะผม กระดูกหล่นมาแล้วกูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอื้อหือ โดนทับนะฮะ โอ้โหยังใหญ่อะโอ้ เจอพลังสามเหลี่ยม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 สามเหลี่ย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 มสามดาวไปเลยเอาสิกูเบ่งพลังได้ว่าสิยาอย่างเอา ไงจะกากูเยอะ ไงละมึงเคยเห็นพลังนี้บ้าล่ะเออเพนะมึงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมโอ้เออนั่นแหละ พูดไม่ทันเลยสี่เหลี่ยม บูม ตายซะมึงไอเพนกิ้งไปสายสัตว์เออนั่นแหละ เออ นี่แหละ มันความสุขครับผม โอเคนี่คือพลังของเก้าหางนะฮะ เหนื่อย โอเคเข้า cutscene แล้วนะฮะ cutscene นี้จะค่อนข้างนานหน่อยนะผมขอผมขอตัดไปตอนนี้มันจบแล้วกันนะผม cutscene นี้นานมากขอบคุณครับ